ไม่ขออยู่ไทยใช้ชีวิตเกษียณที่อเมริกา บ้านใหม่แม่พลอยไพลิน ลูกชายเวียร์ทุ่มสร้างให้ เผยอาชีพอยู่เมืองนอกได้สบาย เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มักจะมีโมเมนต์อบอุ่นหัวใจมาฝากกันอยู่ตลอด สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาววิกกี้ พีมนยา ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ก็แพ็คกระเป๋าพากันไปเที่ยวพักผ่อนแบบสบายๆกันที่เขาใหญ่ งานนี้สาววิกกี้ก็ขอเป็นคนขับรถพาคุณสามีไปเที่ยวด้วยตัวเอง ซึ่งระหว่างทางหนุ่มเวียร์ก็มีการถ่ายคลิปโพสต์ลงอินสตาแกรม โดยในคลิปเวียร์ได้แนะนำผู้ร่วมทริปเขาใหญ่ is calling ในครั้งนี้ว่ามีใครบ้าง ซึ่งก็ได้แก่เวียร์ น้องเมตตา น้องหมา วิกกี้และลูกน้อย ช่วงท้ายคลิปเวียร์มีการนอนเอนหลังแล้วพูดแซวคุณภรรยาขึ้นมาด้วยว่า ไม่ต้องขับรถมันก็ชิลอย่างนี้นะครับ พร้อมหัวเราะล้วน เรียกว่าเป็นทริปที่พ่อเวียร์สบายใจและแฮปปี้สุดๆ คุณภรรยาน่ารักมาก ช่วงวันแม่ที่ผ่านมาให้ของขวัญอะไรคุณแม่บ้าง จริงๆแล้วคุณแม่กำลังจะสร้างบ้านหลังใหม่ที่ต่างประเทศ เราก็เป็นลูกชายเนอะ ที่เราช่วยได้ เราก็เป็นเหมือนช่วยเหลือในเรื่องของขาดเหลืออะไรตรงไหน เป็นสปอนเซอร์ช่วยอะไรอย่างนี้ เพราะคุณแม่ก็เหมือนเกษียณครับ เวลาคนที่อยู่ต่างประเทศเขาเกษียณเขาก็จะชอบไปอยู่ริมทะเล หรือว่าไปอยู่ติดภูเขา มีบ้านเล็กๆชิลๆสบายๆ เราก็เลยบอกว่าดีครับแม่ มีอะไรขาดเหลือเดี๋ยวผมส่งเงินไปให้ไปช่วย ที่คุณแม่อยู่อเมริกาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ที่อเมริกาโอครับ คุณแม่ก็เป็นพยาบาลเนอะ เขาก็จะมีวิธีการดูแลตัวเอง รู้ว่าต้องดูแลสุขอนามัยอย่างไร เราก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเขาหรอก เขาเป็นนางพยาบาล มีกำชับคุณไหมว่าต้องระวังตัว จริงๆเขารู้ครับ เราก็เป็นห่วงเขาแหละ เขาก็บอกว่าปลายปีอาจจะกลับ ก็ต้องรอดูตอนนั้น ถ้ากลับมาจะกลับมาได้เลยไหม หรือว่าต้องกักตัวหรือเปล่า ประกาศข่าวดีรับวันแม่จนมีคนเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง สำหรับวิกกี้ภรรยาของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ที่เพิ่งจะโพสต์ภาพโชว์หน้าท้อง พร้อมฝ่ามือประกบกันเป็นรูปหัวใจ พร้อมเผยข้อความจากใจในปีแรกที่เธอจะได้เรียกตัวเองว่าเป็นแม่ ซึ่งนับเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับครอบครัวอย่างยิ่ง แต่ในขณะที่สาววิกกี้จะยังไม่ได้เผยว่าเบบีคนนี้เป็นลูกสาวหรือลูกชาย ก็มีชาวเน็ตตาไวแอบสังเกตเห็นข้อความจากคุณแม่ที่เข้ามาอวยพรให้เวียร์และวิกกี้ ซึ่งคล้ายจะเป็นการบอกใบ้เพศของหลานคนนี้ไกลๆ ระบุว่าขอแสดงความยินดีกับการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิต แม่รอที่จะได้เจอเจ้าหญิงน้อยไม่ไหวแล้วค่ะ แม่น้ำตาไหลเลย รักนะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆพากันเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ ว่าแต่เบบีคนนี้จะเป็นเจ้าหญิงน้อยจริงๆ หรือจะเป็นเจ้าชายน้อยนั้น ก็คงต้องรอลุ้นกับเวียร์และวิกกี้กันต่อไป